สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 30 ตุลาคมนะ เปิดเกมที่เรารักคือเกม ROV ก็มาพบกับกิจกรรม 5 คูปองคว้าสกินนะครับ กิจกรรมนี้คือมีเวลา 3 วันเท่านั้นนะครับ แบบว่าให้เราแบบมันจังหวะสิ้นเดือนไง มันเอาคูปองก่อนนะครับ แต่ผมมีข้อสังเกตนิดนึงนะ ช่วงเนี้ยกิจกรรมมันมาละลายคูปองแปลกๆนะครับ แปลว่ามันต้องมีกิจกรรมอะไรใหญ่ๆสักอย่างหนึ่งนะ เพื่อที่ให้เราแบบใช้คูปองแบบ burn นะ แบบละลายของเราไปก่อนให้มันเราเหลือน้อยไง แล้วพอถึงจุดนั้นนะครับ เขาจะเอา สกินแบบโหดๆมาล่อเราอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เดานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกว่าเหมาะกับใครนะครับ แล้วก็ขอขายของนิดนึงครับ ใครที่อยากเติมเกมนะครับ ทักไปเลย Facebook Gor Or For นะครับ rate การเติมอยู่ข้างบนนะครับ 620 คูปอง 480 บาท 1,240 คูปอง 960 บาทครับ เติมตุนกันไว้เลยเพราะว่าโปรโมชั่นเหลืออีกแค่ 2 วันเท่านั้น แพ็ค 960 จะเหลือ 955 ครับ เพียงคุณกด Subscribe ช่อง Gor Or For นะครับ โอเคสำหรับใครที่เติมแล้วนะ ฝากรีวิวข้างล่างนิดนึงนะว่ามันเร็วมันแรงมันถูกมันไม่โกงขนาดไหนนะครับไป เอาฮะ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมนะครับไปเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูประมาณ 10 สกินนะครับแน่เป็นไง ใจป้ำไหมโอเค คูปองของผมคือ 1,383 คูปองนะ เริ่มต้นผมบอกเลยสกินเนี้ย ไอกิจกรรมเนี่ยครับ เหมาะกับคนที่มีเวลานะทุกคน แล้วคุณเติมคูปองไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วค่อยมากดนะครับโอเคขั้นแรกคือเติมคูปองให้เรียบร้อยนะ2คือคุณต้องมีเวลานั่งส่องนะครับสำหรับใครที่อยากได้สกินที่ rare นะครับ แต่วันนี้ผมเอาสกิน limited เขียวครับ เพราะว่าอยากเก็บเน้นจำนวนนะครับ โอเค อย่างเช่นโตโร่เนี่ยมาแล้วนะ ผมก็กดเลย นี่ได้สกินโตโร่เรียบร้อยนะครับเราอย่าลืมติ๊กไอ้ตรงเมื่อกี้นะ จะได้กดครั้งต่อไปจะได้ลื่นๆนะครับ โอเค รู้แล้วได้ตรงรางวัล โอเค แล้วก็ใครที่ สุ่มสกินได้แล้วครับ กดตรงรางวัลแล้วก็ไปส่งเข้าคลังนะ มีหลายคนมากนะครับ ที่แบบลืมทำนะ สุดท้ายต้องไปแจ้ง support นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า support เขาจะ support ให้นะ แต่ว่ามันต้องเสียเวลานะ ทุกคนอย่าลืมนะ รับรางวัลไปเลย นะฮะ อิฟเน็ตอย่างเงี้ย ก็โดนไปดิ โอเค แล้วมันออกครั้งสุดท้ายเนี่ย2สกินแล้วนะ เดี๋ยวผมรอ limited เขียวอย่างเดียวครับ โตโร่เมื่อกี้ได้โตโร่ได้อิฟเน็ตแล้ว เดี๋ยวมูราด ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มาหรือยังนะครับ ไปสกินที่3นะ มูราดเหรอ เข้าใจว่ามีแล้วนะ ข้ามไปก่อนครับ อิฟเน็ตเมื่อกี้ได้ไปแล้ว เดี๋ยวสกัดจะมาแล้ว สกัดเนี่ย รอครับ สกัดนะ ไป ไม่ต้องแสดงอีกแล้วก็สุ่มไปเลย นี่ได้สกัดใน9ครั้งนะครับ โอเค มีอะไรอีก มีอะไรอีก วิปนี้ยังไม่มีแน่นอนนะ ไป นี่เรียบร้อยได้วิปนะครับ เท่าไหร่แล้ววะ เฮ้ยนี่ผมเสียไปไม่เยอะนะ เมื่อกี้ 1,383 นี้150 คูปองนะอ่ะเดี๋ยว train ซะหน่อยอ่ะ train นะ limited เขียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ train ไปดูที่มันจะหมดเวลานะครับแล้วก็รอที่ช่องนั้นได้เลยนะ แล้วก็กดไปครับผม train มากกดชึบได้เรียบร้อย9ครั้งนะครับ มีอะไรอีกมีอะไรอีก เออร์รอลก็ยังไม่มีอ่ะเออร์รอลอ่ะ โอเค โอ้โห heroic เนี่ยอาญาเห็นป่ะแค่9ครั้งนะ heroic 50คูปองเนี่ยกดได้ทุกคน ไม่แย่ทีเดียวเชียวนะ เวเรสเหมือนจะมีแล้วนะครับ นี่มูลาดนักบอลนะ ก็เก็บไปครับเพราะว่าเดี๋ยวพอมันถึง Mystery Box นะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ เดี๋ยวมันจะเสียดายทุกคนผมเน้นจำนวนนะ <laughs> ผมไม่เน้นความแรนะผมเน้นจำนวนโอเคอ่ะ ผมกดให้ดูประมาณนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวมานับ skin นะครับตอนนี้คือได้อยู่6 skin นะครับเงินไอคูปองเนี่ยหมดไปเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ300คูปองนะอ่ะเดี๋ยวลองกด skin ยากๆให้สักอันหนึ่งนะครับ เราต้องรอนะทุกคนเห็นเลขป่ะเราต้องกดประมาณเหลือ20อะไรอย่างงี้นะค่อยกดนะครับอันนี้เป็น trick นะ โอเคเมื่อกี้ได้มากังก้าไปยังนะมากังก้า เดี๋ยวเอามากังก้าก่อน เข้าใจว่ายังไม่มีนะครับ มากังก้าไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองสุ่มลิงนะลิง หรือเอลสุนะครับลิงมันให้กี่ครั้งอ่ะโอ้โห200ครั้งอันนี้เจ็บหนักเอลสุก็200ครั้งทุกคน200ครั้งเนี่ยกดไปคือมันคือ1,000คูปองนะเดี๋ยวเรารอก่อนว่ามีคนแย่งเยอะไหมนะ ซึ่งมีคนแย่งไม่เยอะทุกคน ผมว่า ต้องรอให้คนมันเยอะกว่านี้ต้อง 800-900 คนนะฮะมันจะกดแล้วลดปึ๊บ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 เร็วกว่านี้นะ ไม่ต้องรีบนะครับ พ่อมดยังไงพ่อมดไปได้พ่อมดนะ โอเคมีมันกด1ครั้งไงเพราะฉะนั้นหวานเจี๊ยบเรานะเอลสูผมได้ไหมยังเอลสู ยังนะอ่ะเอาเอลสูอีกสักอันนะฮะเอลสูแบบ อันนี้นะนี่ เรียบร้อยครับอ่ะพอละ ประมาณนี้นะละลายคูปองให้ทุกคนดู300กว่าคูปองนะได้กี่ skin ไปดูกันเลย1 2 3 4 5 6 9 skin นะ300คูปอง9 skin ใครที่อยากเก็บ limited เขียวเพื่อใช้ในกิจกรรมอัปเกรดต่างๆนะก็จัดไปกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวอย่าลืมกดรับรางวัลนะส่งไปที่กล่องจดหมายนะเอาส่งแต่ skin ก่อนเดี๋ยวอันหลังเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บตกเองนะครับ บาย พอเราส่งเข้ากล่องจดหมายเนี่ยครับเราก็ยินดีด้วยนะแล้วก็ของขยะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือใครอยากได้ skin แพงนะแนะนำเลยต้องมีเวลาจริงๆนะครับแล้วก็รอคนที่มันเล่นเยอะกว่านี้นะเหลือสัก 30-40 คูปองเนี่ยคุณกดอัดแบบเมื่อกี้ไปได้เลยนะคุณก็จะได้คูปองนะครับ คุณจะได้ skin นะครับ มาเรามาตัดหน้าเข้ารับ skin นะครับ skin แรกนั่นก็คือมากังก้านะ โอเคซินเนติกติงนะครับนี่ โอเค skin ที่2ครับ โตโร่นะครับไปเปิดรับไปเลยนี่
ข้าเป็นเพียงผู้ทำลายล้าง
Mystic Outrider นะครับ
มาเพื่อทำให้สงครามครั้งนี้สั่นสะเทือน
โอ้โห9 skin ทุกคน300คูปอง9 skin กดไปได้ยังไงนะ <laughs> มันการันตีไอ้ Gor Or For โอเคนี่คือ skin วิปนะครับ Stationary Pal นะครับ ใครอยากเน้นจำนวนนะมาตรงนี้ได้นะครับมันก็เป็น skin แจกฟรีแหละแต่ว่า
ข้าจะไขปริศนาทุกอย่างของเจ้าให้กระจ่าง
อันนี้เป็น ID รองที่ผมยังไม่ค่อยได้ทำนะครับนี่เป็น Ignis นะครับ Eden Shaman นะ พวกนี้น่าจะยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่เราเน้นจำนวนครับ
การเติบใหญ่ใช้เวลาหลายทศวรรษ
นี่ Ipnet นะครับ
พอๆกับเวลา
สวยนะเนี้ย นักแข่งเขาก็ใช้กันเด้อนี่เทนนะครับ
ข้าพร้อมเผชิญกับความท้าทายเสมอ
โอ้โห Valor Pass ที่ขายแยกครับแหมต้องมาเก็บตรงจังหวะนี้แหละครับไป เอลสุนะครับ
ฉันจะคอยคุ้มกันจากระยะไกลให้
นี่อันนี้เป็น heroic นะได้50ได้ในราคา50คูปองนี่โอเคเลยครับ ไปต่อไปเป็นอะไร สกัดนะครับนั่นคือ Bottom Man นะ หมัดไฟนะไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนเชียวละ สุดท้ายนะครับเป็นมูราดนะครับนักบอลนะครับ
จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
เอ striker นะทำสกอร์กันนะดูนะครับนี่แล้วผมมี trick อีกนิดนึงนะครับ โอเคอย่างเช่นเมื่อกี้ผมเปิดเอลสุได้ไหมใช่ไหมแล้วผมก็จำได้ว่าเนี่ยผมเก็บไอ้ skin Valor Pass นะเป็นตาอัญเชิญนะยังไม่ต้องรีบเปิดนะครับพอแบบเราได้อะไรเอลสุถูกๆนะเพราะฉะนั้นมันก็เหลือซีเนเทรียให้เราแลกนะด้วยดักเนี่ยเราก็ไม่ต้องเลือกนะทุกคนเวลาได้อะไรมาแล้วยังไม่ใช้ก็ไม่ต้องเลือกครับเก็บไว้ก่อนได้นะนี่เราก็ได้ skin เรียบร้อยแล้วผมก็ยังเก็บตาอัญเชิญต่างๆนานาไว้เยอะแยะนะครับก็รอแบบรอมันเป็น skin สุดท้ายแล้วค่อยเปิดอะไรเงี้ยอย่างเช่นตาอัญเชิญเนี่ยมี2อันก็เก็บไว้เป็น2อันสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็เก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้อะไรก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ legend ก็มีอเลสเตอร์กับอันดูอินเก็บไว้ได้อันไหนอันหนึ่งที่มันมาแจกก็เปิดอีกอันหนึ่งแค่นั้นนะครับ โอเคแชร์เทคนิคทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะถ้าชอบยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าเติมเกมก็ทักไป Facebook Gor Or For ได้นะครับวันนี้แฟนผมลาป่วยตอบได้ยาวๆนะครับโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ